เอาละครับก็ขอสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนะครับทุกคนก็มาเล่น Free Fire โหมดอ่ากระโดดร่มนะครับ Free Fire ส่วนมากนะครับผมก็อ่าจะเล่นโหมด สี่ วี สี่ นะครับเพราะมันแบบเล่นไวจบไวดีนะครับอ่าถ้าแบบโหมดกระโดดร่มนะครับในโหมด rank ผมอยู่ประมาณแพลตินัมหนึ่งนะครับไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเพราะแบบเล่นโหมด สี่ วี สี่ อ่ะมันแบบเล่นไวจบไวดีนะครับอันนี้แบบอาจจะต้องใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับครับตอนนี้เราก็ให้เพื่อนเรานำโดดนะครับไม่รู้เพื่อนเราจะลงตัวไหนก็ไม่รู้เนี่ยมันจะลงตัวไหนของมันวะทุกคนเฮ้ย
ไม่ถึงวะ
โอ้หมู่บ้านนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะมันน่าจะมีคนอะแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าหมู่บ้านใหญ่เนี่ยมันชอบมีคนมากระโดดลงอะแถวๆเนี้ยแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีใครลงเลยว่ะทุกคนเฮ้ยดีแต่ก็ถือว่าดีสำหรับเรานะฟาร์มชิลดิโอเคครับมีอะไรบ้างอุ้ยเจอกระทะเก็บมาก่อนเก็บอะไรได้เก็บมาก่อนนะครับช่วงแรกเจออะไรเราเก็บให้หมดเลยช่วงแรกอะเจอมีดบินนคราชด้วยไม่รู้มีคนรู้จักเปล่ามีดบินนคราชเป็นแบบหนังสมัยก่อนนะทุกคนนานแล้วตั้งแต่ผมเด็กๆอะหนังอะครับจะยาวอะผมไม่ค่อยมีของเลยวะหรือเราเราใจร้อนหรือเปล่าวะเพิ่งกระโดดมาแป๊บเดียวถามหาของแล้วเฮ้ยกระเป๋าสามนั่นไงเพื่อนไปละโอ้อะไรวะมันแย่งของเราอะโอเคไม่เป็นไรเราก็หาใหม่ชิวๆอะเมืองทั้งเมืองเราจะไม่เจอเชียวเหรอกระเป๋าสามมาทุกคนบนมีอะไรไหมเนี่ยอืมสโคปสี่แต่ยังไม่เจอปืนเลยน้องมีสโคปไหมพี่เพื่ออืมไม่ค่อยมีของเลยวะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมว่าผมจะไปตรงไอ้นู่นดีกว่านะอ่าโรงงานระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์
What? What the fuck?
ที่มันเป็นโดมๆอ่ะโอเคไปตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นของน่าจะเยอะกว่าอุ้ยเจอบอลลูนเฮ้ยบอลลูนที่แรกลงมาวะเฮ้ยมันทิ้งอะไรลงมาสมบัติโจรสลัดลูฟี่หรือเปล่าวะวันพีซไม่ใช่ลูฟี่ลูฟี่นั่นมันชื่อตัวละครนะทุกคนพูดผิดขับรถไปดูได้ไหมเนี่ยเอ้าการบังคับมันติดปุ่มยาวทุกคนเดี๋ยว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 ผมต้องไปปรับซะหน่อยละเล่นจบก่อนนะทุกคนมันทิ้งมาตรงไหนวะอ้าวทิ้งมาตรงไหนอะรีบไปเลยเหรอพี่ยังไม่ได้เก็บของเลยเอ้ามันทิ้งอะไรมามันทิ้งมาตรงไหนก่อนโอเคช่างมันเราก็ฟาร์มฟาร์มดีกว่าไม่ต้องไปสนใจแล้วบอลลูนอะเดี๋ยวผมก็ว่าจะหาโทเค็นมาแลกของดีกว่านะทุกคนอืม ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ เราก็มีของพอประมาณแล้วนี่ มี เอ เค แล้วก็ อ่า เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ แต่ไอวอลมีแค่ลูกเดียวเองว่ะ ขาดแคลน เฮ้ย เจอคนว่ะ วิ่งผ่านหน้าไปเลยเหรอ อืม อืม เอ เค เอ เค อุ้ย เจ็บหนักนะ เจ็บหนักนะ ดันเลยแล้วกัน จังหวะนี้เจ็บหนักนะ อืม แต่ไม่ตายอีกนิดเดียวก็ตายแล้วนะเมื่อกี้ โดนระเบิดไป โดนระเบิดพี่ไปน้อง นี่ไง อือหือ เพื่อนเรายิงดาวว่ะ เสี้ยววิ อุ้ย มีตัว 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 ตรงเพื่อนเลย โอเค เพื่อนน่าจะจัดการไปที่เรียบร้อยแล้วว่ะ สวยสวย เราไปเก็บของก่อน ไปเก็บของตัวนู้นก่อน แม่ อดได้คิวเลยว่ะ เสี้ยววินาทีกำลังจะยิงเลย เพื่อน อุ้ย มีเพื่อน เพื่อน เพื่อนโดนยิง เพื่อนโดนยิง ลิ้นพันอีกอะ สวยครับ ไอวอลไม่มี สวยเลย ต้องการไอวอลมาก ขาดแคลนจัดเลยตอนเนี้ย อืม ไม่มีจริงๆ ไอวอล แค่ไม่เป็นไร เรามีโคโน่อยู่แบบ ก็เหมือนไอวอลแหละ ดูครับว่ามีอะไรอีกมั่ง อืม กระเป๋าเต็มครับตอนนี้ ทิ้งอะไรได้บ้าง ทิ้งอะไรได้บ้าง เพื่อนทำอะไรวะ ตอนนี้ครับวงก็ได้ทำการอาร์มบีบมาแล้วนะ วง วงมาแล้ว วงบีบมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเราลองไป อ่า ไปแคมป์ตรงสะพานไหมเนี่ย เผื่อมีคนแบบขับรถมาหรือว่าเดินมา ก็ได้ดักยิงอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเกม พับจี ถ้าใครเคยเล่นก็อาจจะมีสะพานนะครับ แบบพอวงบีบมาก็ชอบมีคนมาดักตรงนั้นอะ ถ้าใครเคยเล่น พับจี อะ ผมก็เคยเล่นมานะ สนุกดีนะครับ พับจี แล้วก็แบบเล่นทั้งสองเกมครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่เล่นแล้วนะ พับจี อะ เพราะแบบมันใช้พื้นที่เยอะไปหน่อยนะครับ พื้นที่มันจะเต็มอะครับ เอาง่ายๆ เฮ้ย มีคน มีคน มีคนครับ มีคน อยู่ไหน อุ้ย ไอวอลครับ ไอวอลแดงเต็มเลย นี่ อุ้ย ลัดช็อตหรือเปล่าเนี่ย นัดเดียว เหมือนลัดเขาอะ เหมือนเราไปลัดเขาอะเมื่อกี้ สวยไม่เป็นไร เดี๋ยวซ้ำเลย เดี๋ยวเป็นคนลัดเราอีก โอเค ตรงเพื่อนก็เหมือนจะมีนะครับ นั่นไงผมเห็นละ ผมเห็นละ อือหือ มันไปไหนแล้ววะ ไม่ทัน เสี้ยววินาทีอีกแล้วอะ โอ้ เสี้ยววินาที ไปไหนวะ มีไหมเนี่ย มีไหม ช่างมัน เดี๋ยวเพื่อนเราก็จัดการ เพื่อนเราโหดอยู่แล้ว ครับ เดี๋ยวเรามาเก็บของตอนเมื่อกี้ก่อนเลยนะ โอเค อุ้ย ได้กระเป๋าสามมา สวย สวยครับจังหวะนี้ โอเค รีบ รีบ เดี๋ยวโดนวงตาย อ้าว กระโดดมาอย่างงี้เสร็จพี่จะน้อง อืม หัวแตก นัดเดียวครับ โดดมาล้อหน้าล้อตาใจ อะไรคือล้อหน้าล้อตาใจวะ โอเค เราก็ได้มาสองคิวแล้วนะครับผมตอนนี้ อืมโอเคเคลียร์ของสักครู่ เราก็ต้องดูนะครับว่าแบบมีคนตามเราขึ้นมาหรือเปล่าไอ้ตัวนั้นไม่รู้เพื่อนยิงไปยังนะแต่เพื่อนเราก็น่าจะยิงไปแล้วแหละเมื่อกี้ ตัวที่เราเห็นแบบแวบอะ ตอนนี้ครับวงมันไปทางด้านบนนะครับ แม้เราต้องขึ้นไปทางด้านบนนะแต่ข้างบนก็น่าจะมีคนเยอะอยู่นะเฮ้ยเพื่อนเราตั้งไอ้วอลทำไมวะ ทำไมวะอ๋ออาจจะแบบตั้งกันคนหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไม่มีคนนะครับ โอเคครับในช่วงนี้นะผมก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนะครับพอลาแบบผมเป็นคนขี้เบื่อเล่น ฟรี Fire มันก็เบื่อถ้าเล่นบ่อยๆนะทุกคน ฟรี Fire ส่วนมากนะครับที่เล่นบ่อยๆก็ สี่ วี สี่ ครับเล่นไวจบไวดีแต่ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะครับ ถ้าใครมีเกมดีๆแบบมันๆก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผมว่าอาจจะลองแบบเล่นเกมรถลงอ่ะเอาเกมแบบเขาเรียกว่าอะไร เอฟ อาร์ Legend เหรอถ้าใครเคยเคยดูครับก็ลองไป search ดูนะ เอฟ อาร์ Legend อ่ะเป็นเกมรถนะครับแบบ ภาพภาพออกการ์ตูนการ์ตูนแต่ก็สนุกอยู่นะครับผมไปลองเล่นมาแล้วนะ ก็แบบมี drift แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ multiplayer นะ ครับแต่เราก็ไปในบ้านนี้นะครับ ดูของครับว่าในบ้านนี้มีอะไรบ้าง แต่ของเราก็ค่อนข้าง full แล้วแหละ อาจจะเอากระสุน เอ เค มาอีกสักนิดสักหน่อยนะไม่แค่แปดสิบนัดอาจจะไม่พออุ๊ยมีคนยิงกันหรือเปล่า มีคนยิงกันหรือเปล่าจังหวะนี้ นั่นไงผ่านหน้าเราไปเลย เราต้องใจเย็นครับเรารอลาดดีกว่าอุ้ยเพื่อนดาว โอ้โหเพื่อนโดนยิงเลือดเลือดลดวูบวูบวูบเลย เฮ้ยเพื่อนเราไปช่วยเพื่อนแล้วเราก็ตามไป โอ้ยวงก็มา โดนยิงอีกโอ้โหสวยครับสวยโดนยิงด้วยอือหือล้นล้น โอเคใจเย็นนะครับเราต้องใช้โคโน่ ใจเย็นใจเย็นโอเคเรามาหลังไอวอลตรงนี้ดีกว่านะครับ โอ้ยโดนยิงมาข้างหลังโอ้โห หลายทิศจังวะ โอ้โหหน้าก็มีหลังก็มีอ่ะ อือหือโอ้ยเพื่อนเราใช้ปืนใหม่วะปืนใหม่มันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยสปอกดาร์กเท่าไหร่นะไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่มันยิงยากอ่ะ เอ ซี แปดสิบเนี่ย อาจจะต้องเล่นแบบ สายยิงหัวแบบลากขึ้นยิงหัวอะ one shot one kill อะไรประมาณนี้ถึงจะเล่นโหด เฮ้ยเพื่อนเราอาจจะ กำลังจะบอกว่าเพื่อนเราอาจจะฮิวเราก็ได้ ยกทีม ตายยกทีมครับโอเคครับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นไปหน่อยนะเพราะแบบตายไวไปหน่อยอ่ะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับก็กดไลค์กด subscribe มาด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมแบบทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ